เมื่อไรเธอจะหายโกรธ เมื่อไรจึงจะยอมให้งอ ทุกนาทีฉันปวดร้าวและทรมานเพราะการเฝ้ารอ สิ่งดีๆผ่านไปไม่มองเห็น กลับจะเป็นจะตายก็เพราะเธอ รู้ว่าเธอคือความหมายแต่รู้มาตอนเกือบจะสายเกินไป กว่านี้ ไม่คิดเลยว่าจะรักเธอจะรักเธอจะรักขนาดนี้รู้แล้วเวลาไม่มีเธอมันว่างเปล่าไม่เหลือหัวใจอีกแล้วเธออย่าทิ้งไปขาดเธอไปวันนี้คงขาดใจ อยากจะขอเธออภัยให้สักครั้ง
แผ่นอนามัยลอรีเอะเดลี่รีแลกซ์และเดลี่แอคทีฟ ภัตตาคารอาหารญี่ปุ่นฟูจิ
เกิดอะไรขึ้นครับคุณรัชชา
จริงๆนะคะ คุณชัยกร นัดเห็นผีตัวนั้นตรงหน้านัดเลยอะค่ะ นัดไม่ได้ตาฝาดด้วยนะคะ
แต่บ้านนี้เพิ่งถูกสร้างมาได้ไม่นานนะครับ ผมมั่นใจว่าไม่เคยเกิดเรื่องไม่ดีขึ้น ผมรับรองนะครับว่าจะต้องไม่มีผีหรือวิญญาณอะไรอย่างที่คุณนัทว่า บางทีอาจจะเป็นเพราะคุณนัทไม่สบาย ก็เลยอาจจะฝันร้ายไปก็ได้นะครับ
แต่นัทไม่ได้ฝันจริงๆนะคะ
แหม วันนี้เนี่ยอากาศดีเป็นพิเศษเลยนะคะคุณลุง ไม่น่าล่ะคนบางคนถึงหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเป็นพิเศษ ใช่ไหมจันนัท
อะไรทำให้เธอคิดอย่างนั้นล่ะจ๊ะกุล
อ้าว ก็เมื่อคืนเนี่ยฉันแอบเห็นเธอคุยกับคุณชัยกรดึกๆดื่นๆว่าแต่คุยเรื่องอะไรกันเหรอ
ไม่มีอะไรหรอกหนูกุล พอดีฉันมีเรื่องที่จะวานชัยกรเขา ก็เลยให้หนูนัดเข้าไปบอก ใช่ไหมชัยกร
ครับท่าน
ขำอะไรฮะไอเด็กบ้า
ก็หนูขำหน้าพี่อะ
หน้าฉัน เป็นอะไรหรอ
ก็หน้าพี่มันมีรอยแตกเต็มไปหมดเลยอะหนูว่าพี่รีบกินข้าวนะคะแล้วก็ไปเอาแป้งโบ๊ะหน่อยก็ดีพี่ นี่โบ๊ะเลยพี่เนี่ยเนื้อแตกชวน
เข้ามาได้
คือผมจะมาขอโทษท่านเรื่องเมื่อคืนนี้นะครับ
ช่างมันเถอะ ไม่ต้องพูดอะไรเยินเยอะนะฉันรู้จักนิสัยหนูนัดดีแล้วที่ฉันพูดแก้ตัวให้หนูนัดเนี่ยก็เพราะว่าไม่อยากเห็นหนูนัดเสียหายหรือดูไม่ดีในสายตาใครๆก็เท่านั้นนะ เรื่องจะพูดกับฉันมีแค่นี้ใช่ไหม
ครับผม
งั้นไปได้ละ ฉันอยากพักผ่อน
ครับ
เดี๋ยวก่อน ระวังอย่าให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะ แกคงจะรู้ว่าอะไรควรอะไรไม่ควร
ไม่ต้องห่วงครับท่าน ผมรู้ดีว่าควรวางตัวยังไง ผมขอตัวนะครับ
เป็นอะไรหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่เรื่องของป้านะ มีอะไรก็ไปทำเถอะ
ดูก็รู้ว่าพี่ภพแก้ตัวให้นางนัชชาทั้งๆที่มันเป็นคนนอกสงสัยคงหลงมันมาก
เอ๊ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็เราคงจะประมาทเย่ผู้หญิงนั้นไม่ได้ซะแล้วเลยเพราะคืนปล่อยให้มันสนิทกับพี่ภพอย่างนี้แล้วก็ต่อไปคงยกมรดกให้มันคนเดียวละมั้ง
ไม่ได้นะไม่ได้นั่นไม่ยอม นางนั่น มันคงยังไม่รู้นะว่ามันเล่นอยู่กับใคร
อ้าวพี่ภพ มายืนทำอะไรอยู่ตรงนี้ล่ะครับ
ฉันมีเรื่องที่จะคุยกับแกป่ะ ฉันไม่คิดดูแล้วนะว่าทุกวันเนี้ย ฉันก็แก่ตัวลงไปมาก จะตายวันตายพรุ่งก็ยังไม่รู้เลย
พี่ภพอย่าพูดอย่างนั้นสิครับ ผมว่าพี่ภพเนี่ยยังอยู่ได้อีกนานนะครับ
แต่ฉันไม่อยากอยู่อย่างประมาทอีกต่อไปแล้วนะ แล้วถ้าวันหนึ่งฉันเกิดเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ย ฉันอยากให้ทุกอย่างเป็นไปอย่างถูกต้อง แล้วก็เหมาะสมที่สุด
พี่ภพหมายความว่ายังไงครับ
<coughs> พี่ภพครับไม่ทราบว่าที่พี่เรียกเราเพื่อจุดประสงค์อะไรครับ
ฉันจะคุยกับแกเรื่องเงินที่พวกแกอยากได้ยังไงล่ะ
พี่คะตกลงพี่จะช่วยเราใช่ไหมคะ
ใช่แล้วล่ะ อย่าเพิ่งดีใจไป ฉันยังพูดไม่จบ ฉันอยากจะบอกพวกแกว่าตอนนี้บริษัทเรากำลังมีปัญหา ฉันก็เลยไม่มีเงินมากพอที่จะช่วยแกทั้งสองคน
มันจะเป็นไปได้ไงครับพี่ก็ใครๆก็ทราบว่าพี่นี่มีเงินมากมายขนาดไหนครับ
มันก็เหมือนกับที่ใครๆมองว่าแกรวยนั่นแหละทศพล
โอ้โหเฮ้ย
แล้วนี่ตกลงพี่จะช่วยเราไหมคะเนี่ย
ช่วยสิ แต่แค่คนเดียวเท่านั้นนะ เพราะฉะนั้น แกคนใดคนหนึ่งต้องยอมเสียสละ
จะไม่มีทางไปฉันอย่างแน่นอนขอโทษทีพี่ครับกรุณาช่วยผมนะครับผมเดือดร้อนมากจริงๆครับพี่
ไม่ได้ค่ะพี่ต้องช่วยนันเพราะนันก็สำคัญเหมือนกันนะคะพี่
เธอไปก่อนนี่ก่อนเดี๋ยวเองรับผิดชอบเองแล้วกัน
ไม่ได้นะทีตัวพี่ล่ะ
ฉันสำคัญกว่า
พี่เลิกเห็นแก่ตัวได้แล้ว
ไม่ต้องฉันสิ
ไม่ได้
ฉันเดือดร้อนไปเลย
อะไรเนี่ย
เลิกทะเลาะกันสักที แกสองคนเป็นพี่น้องกันนะทำไมต้องไปทะเลาะกันเรื่องเงินด้วย
ก็พี่ดูสิครับไอ้น้องสาวที่เห็นเงินแบบนี้ผมไม่อยากนับญาติกับมันหรอก
แล้วพี่คิดเหรือว่าฉันจะนับพี่เป็นพี่ต่อให้พี่ตายคนอย่างฉันก็ไม่มีวันเผาผีพี่
นี่ถ้าไม่ใช่ต่อหน้าพี่เธอโดนแล้วนะ
พี่ไม่ต้องมาพูดเลยนะ
พี่พบ ครับ
พี่อะไร
นี่แกสองคนมายืนทำไมล่ะฮะไปตามหมอสิ
พาไปก่อนแล้วค่ะ
เร็ว